ผู้สูงอายุวันที่ 19 กันยายน 2565 เงินเข้าสูงสุด 250 บาท ดูเลยคุณได้ไหมได้เท่าไหร่ ผู้สูงอายุนะครับวันที่ 19 กันยายน 2565 นี้จะมีการโอนเงินให้กับคุณนะครับ 250 บาทเลย ซึ่งเงินจะเข้าที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับ วันที่ 19 กันยายน 2565 นี้นะครับ ก็คือเป็นเงินเพิ่มช่วยเหลือพิเศษของผู้สูงอายุที่ได้มาแล้ว 2 รอบ รอบนี้เป็นรอบที่ 3 นะฮะ โดยเงินก็จะเข้าในวันจันทร์ที่ 19 กันยายน 2565 นี้ เป็นเงินช่วยเหลือพิเศษนะครับของเดือนกันยายน 65 นั่นเองนะฮะ โดยรายละเอียดเนี่ยว่าคุณได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังต่อจากนี้นะครับ นี่คือรายละเอียดนะ เป็นเงินเพิ่มช่วยเหลือพิเศษนะครับ ได้จริงๆนะช่วยเหลือพิเศษก็คือ 6 เดือนสำหรับ คนที่รับเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ ได้ทั้งหมดเนี่ย 10.95 ล้านคนนะครับ 4 กลุ่มอายุนะครับที่ได้ก็คืออายุ 60-69 ปี ก็จะได้ 100 บาท 70-79 150 80-89 ได้ 200 แล้วก็ 90 ปีขึ้นไปได้ 250 นะครับ จะเป็นตามนี้ 60-69 100 70-79 150 80-89 200 และก็ 90 ปีขึ้นไปได้สูงสุดถึง 250 บาทนะครับ เป็นเงินช่วยเหลือพิเศษสำหรับผู้รับเบี้ยผู้สูงอายุนั่นเองนะครับ ก็เงิน ตรงนี้ก็จะได้นะครับ เข้าเหมือนได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเลย คุณได้เบี้ยผู้สูงอายุยังไงก็จะได้เงินอย่างนั้นนะครับ ซึ่งผู้สูงอายุเนี่ยจริงๆแล้วเขาทำการจ่ายนะครับในเงินตรงส่วนนี้เนี่ยมาตั้งแต่ 19 กรกฎาคมแล้วนะครับ แล้วก็จ่าย 19 สิงหา และในเดือนนี้ก็คือจ่าย 19 กันยายน นั่นเองนะครับ นี่คือรอบที่ 3 ก็คือรอบที่ต้องดูกันต่อนะครับ หลังจากนี้เนี่ย อันนี้ถ้ารอบนี้จ่ายไปแล้วนะครับ ก็ต้องมาดูกันต่อว่าจะมีการต่อรอบต่อไปหรือเปล่านะ ถ้าไม่มีก็ถือจบที่รอบนี้เลยนะฮะ ก็คือสุดท้ายที่ 19 กันยายน 2565 นี้นั่นเองนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวสำคัญครับ ล่าสุดเลยที่ผมรีบนำมาฝากทุกท่านเลยนะครับ เพื่อให้ทุกท่านที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ย คุณจะได้เงินนั่นเองนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ นี่คือเรื่องสำคัญที่ต้องรีบนำมาฝากกันเลย ทีเดียวนะครับ แต่ผู้สูงอายุนะครับ คุณเห็นได้ 250 ในวันที่ 19 กันยาใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยในเดือนกันยายนเนี่ยคุณได้สูงสุดถึง 1,350 บาทนะครับ โดย 1,350 บาทเนี่ยมีเงินอะไรบ้าง มีส่วนประกอบเป็นเงินส่วนไหนบ้างนะครับ แล้วทำยังไงให้คุณได้เงินนะครับ ในส่วนต่างๆ เงินจะเข้าตรงไหนบ้าง หลังวิดีโอนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับ ผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะสำหรับวันนี้ครับ คลิปนี้ก็มาแจ้งเรื่องสำคัญเพียงเท่านี้ ผมรักคุณ สวัสดีครับ